โอเค หลักๆเลยนะครับ กิจกรรมนะ ให้เราคลิกตรงนี้นะครับ ที่ ไอ้รูปไปจิ้งจอกเก้าหางเนี่ย คลิกไปปั๊บ อันนี้ มันก็จะมีอ่าวิดีโอให้ดูเนาะนะครับและก็ตอนแต่ตอนนี้พี่บอมไม่มีละนะครับพี่บอมดูไปละนะครับ กิจกรรมง่ายๆเลยครับ ให้เราเล่นนะครับ ลงเล่นนะครับ ลงเล่นนะครับ ลงเล่น ทั่วไป ทั่วไปของหนึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นทางด้าน สี่สี่ แรงแล้วก็เล่นแรงนะครับ ตามจำนวน ตามจำนวนเกมที่เขาให้เล่นนะครับ ในแต่ละวัน นะฮะ ตามจำนวนนะครับ แล้วเราเพื่อหาคัมภีร์ตรงเนี้ย หาคัมภีร์ตรงเนี้ยครับ ตรงเนี้ย มาเพื่อที่จะใส่เข้าไปป้องกันเนี้ยปุ๊บกดไป อ่า กระสุนกงจักรกระสุนกงจักรนะครับใช่นี่ความคืบหน้าหนึ่งนะสิบเราจะได้ของตามนี้เลย คามาฮิจินะครับ แล้วก็จะได้บัตรสร้างห้องยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะตัวนี้ครับสำคัญสำหรับคนสร้างห้องนะครับ แล้วโปรไฟล์จิระยะนะฮะ แล้วก็เป็นคูปองโรโยนะครับสามอันนะฮะแล้วก็ไฮไลท์เลยครับสี่ร้อยนะครับ เป็นชุดท่านจิระยะนะฮะ อันนี้ฟรีเลยนะครับ สายฟรีจะได้ทุกคนนะครับ ตัวนี้ถ้าเล่นกิจกรรมนะฮะ ถ้าเล่นกิจกรรมตัวนี้สายฟรีจะได้หนึ่งชุดนะฟรีๆนะครับ อ่า แล้วก็มีของขวัญตรงนี้ด้วยแปดชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็สำคัญสำหรับสายข้างห้องนะครับ อันนี้เนาะ เราคือเอาง่ายๆคือเราไปเล่น หมวดจัดอันดับครับสิบห้าเกมนะ มันมีจำกัดนะครับสิบห้าเกมต่อวันนะครับ ก็จะได้สิบห้า แล้วก็สี่สี่ สิบอัน อันนี้พี่บอมไม่แน่ใจว่า สี่สี่ มันจะได้เท่าไหร่นะครับ แต่เมื่อกี้ได้หนึ่งอันหมาป่าเดียวดายผมไปเล่นมาแล้วนะครับ ได้หนึ่งอัน สี่สี่ ไม่แน่ใจเล่นแรงก็ยังไม่แน่ใจครับ อ่ะยังไม่ได้ไปลองนะครับ ว่าจะลองอยู่นะครับ ก็ลองไปเล่นดูได้นะครับสิบห้าเกมนะครับ แล้วก็สิบเกม ถ้าเอาง่ายๆคือถ้านับ นับแค่แบบ ต่อครั้งอ่ะ ก็ได้แค่วันละประมาณสามสิบห้าอันนะฮะซึ่งเราจะได้ ชุดจีระยะก็ประมาณเดือนหนึ่งพอดีเลยหรือเปล่าครับ ไม่ถึงดิสิบวัน สิบ สิบวันสามร้อย อ่า ประมาณประมาณสิบห้าวันครับสิบห้าวัน ไม่เกินสิบห้าวันได้นะครับ ถ้ามันได้แค่อย่างละหนึ่งนะแต่ถ้ามันได้เยอะกว่านั้นก็ มีโอกาสได้นะครับ กิจกรรมแบบนี้ทำว่าดีไหมก็ดีนะ แต่ทำมาเหมือนแต่ก่อนดีกว่าที่มัน drop ตรงพื้นแล้วไปเก็บเอาอะอันนั้นดีกว่านะครับ แต่อันนี้มันจำกัดนะ เสียดายเหมือนกันครับถ้าจำกัดแบบนี้ฮะ ก็เสียดายเหมือนกันนะครับ ก็ลองไปเล่นดูนะอันนี้เป็นกิจกรรมสายฟรีเลยนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ หมู่บ้านโคโนฮะนะอ่าให้เราเป็นทำกิจกรรมมันก็จะได้ ถ้วยของราเมงนะครับ ตัวนี้ เข้าร้านราเมงหนึ่งครั้งนะฮะแล้วก็โดดร่มลงโคนะฮะสองครั้งนะครับนี่ผมโดดไปละครั้งหนึ่งมันจับให้เลยนะฮะ เล่นแรงไหมยังไม่ได้เล่นนะฮะสังหารศัตรูในหมวดโคนะฮะหนึ่งตัวนะครับก็คือไปยิงคนในหมวดโคนะฮะนะฮะ ตรงนี้นะครับสามมันได้ได้มาสามห้าหกเจ็ด เมื่อเช้าบอมทำแปดเก้าวันละสิบโทเค็นนะครับ ก็ได้มาครับประมาณสี่วันนะครับได้ตรงนี้ ล็อกอินครบเจ็ดวันเหมือนกันได้ของฟรีหัวล็อกลีนะครับตรงนี้เนาะฟรีเยอะนะฮะ รายละเอียดก็มาดูตรงนี้ได้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ สวยๆเลยครับ แจ๋วเจ๋วนะครับเดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมเข้ามาอีกนะครับจะมีรูปโปรไฟล์โปรไฟล์อะไรอีกนะ เยอะอยู่ครับมันต้องรอรออัพไปเรื่อยๆนะครับ รอประมาณนี้แหละฮะเข้าใจเข้าใจเนาะกิจกรรมง่ายอยู่นะ ให้เล่นง่ายอยู่ครับไม่ยากไม่ยากนะครับประมาณนี้เลย หลักๆก็เล่นเกม เล่นเกมแล้วก็ได้ได้ของมาแล้วก็สุ่มของฟรีครับใช่ครับประมาณนั้นเลยฮะขอบคุณมากนะที่ถามให้บอมนะ ผมก็อธิบายให้ฟังแล้วนะประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บอมด้วยนะบ้านฟ้าก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยเดี๋ยวบอมจะลง stream แล้วนะครับเดี๋ยวลงละนะฮะ ขอบคุณมากครับ